เจ้าอาวาสกำลังเดินขึ้นมา เจ้าอาวาสกำลังเดินขึ้นมา
เฮ้ย โอ้โหโดนแล้ว
ฮัลโหล สวัสดี ตอนนี้มีเวลาประมาณตีสี่สิบห้านาที กูก็ตื่นกันแล้ว เพื่อไปแหกขี้ตาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูตาถัน จังหวัดพังงา ดูพระอาทิตย์ตกกันไปแล้ว วันนี้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันบ้าง หวังว่าจะทันนะ ตอนนี้ก็แวะหาอะไรรองท้องที่ Family Mart นั่นเอง เราไปทักทายเจเล่กันแป๊บหนึ่ง
ยังไงครับ
ซื้อขนาดนี้แดกซื้อไมโครเวฟไปด้วยเปล่า
เขามีที่อบให้ ไอไอไอโบราณ
เดี๋ยวตามไปดูกันบนภูตาถันดีกว่า หาอะไรรองท้องกันก่อน จุ๊บ
แห่
เรามาพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะที่ภูตาถันโตนดินนะครับ เป็นอ่าเป็นที่ที่ค่อนข้างจะ private คือไม่มีใครแม่งเข้ามานั่นเองนะฮะ
ยังไม่เสร็จดีแต่
ยังไม่เสร็จดีใช่
สวยมาก
คือเจ้าของอยู่
สนใจติดต่อสอบถามแบ่งขายได้ แบ่งแบบสามตัวยี่สิบไม่ใช่
ไม่ใช่บุหรี่เว้ยมานี่มานี่มา
ที่นี่ที่นี่ยุงค่อนข้างเยอะนะฮะที่นี่ยุงค่อนข้างเยอะ
ก็เป็นที่ส่งออกยุงอ่ะ แต่ถ้าซอฟเฟลเข้าอ่ะ น่าจะโอเค
ยินดีครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่ากันยุงได้จริง ๆ นะครับ
คุยกับกูปะ
ที่เหมือนได้ยินเอ็กโคเลย
ว่าฟังจริงโคตรโคตรจางเลยสัส
กูว่ากูตะโกนไปฝั่งนู้นนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ็กโคเอ็กโคอยู่ข้างหู
บรรยากาศเดี๋ยวยังไงดูกันที่ดูกันในถุย
ไม่จริงๆจริง ๆ วันนี้ที่นัดสีเหลืองมาก็ ตอนเช้านี่จะสังเกตว่าใส่สีเหลืองกันมา เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะตรงกับสีพระอาทิตย์
เพราะว่าอะไร
สรุปพระอาทิตย์สี
สีส้ม บวชกันมาเลย <laughs> เดินบิณฑบาตกันมาเลย
เอาจริงป่ะกูกูไม่ทำจุดชมวิวแล้ว
ทำไมวะ
กูทำแบบเขาคิดจะกูดีกว่า
อ๋อทำของที่กูเลย
แล้วมึงมาบวชตลอดชีวิตให้กูแบบเนี้ย <laughs> ลองนึกภาพมันโกนหัวดิ
<laughs>
เดี๋ยวกูจะพยายามทำให้ได้ <laughs> ถ้าดูจากสภาพการตอนนี้แล้วหมอกก็เริ่มจะตอกบัตรออกออกเวรกันแล้ว
อืม
ก็จะเห็นป่าเขียวๆจะอุ่มไกลๆตรงนั้น เป็นต้นกัญชา
เฮ้ยทะเลทะเลทะเลอยู่นู่นทะเล
<laughs> เอาเหรอ ไม่ใช่เหรอเห็นเห็น
มึงมึงไปไกลแล้วเนี่ย
เห็นพรบกัญชาเพิ่งผ่าน
อ๋อเสรี
ก็เอากับเขาหน่อย
ถึงว่าช่วงนี้เสรีปุ๊บมึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ยิ้มดิเหี้ยดีงี้ใส่แว่นตลอด
นี่กูไม่เกี่ยวนะ
หารหารหาร
<laughs> มึงไม่เกี่ยวอะไรมึงขาย
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนถึงป้ายภูตาถันว่าทางยังไม่เสร็จดีก็อาจจะขึ้นมาลำบากหน่อยแต่ว่า วิวทุกที่ที่หันไปซ้ายขวาโคตรสวยถ้าจะมา ใจรักอเวนเจอร์ก็
อเวนเจอร์ก็ไปดูในโรงดิสัตว์
เออ Endgame ไม่ละมึงไอ้เหี้ย
แอดเวนเจอร์
ตัดได้ปะ <laughs> มึงอย่าขยี้นะกูเขินน่ะ ถ้าใครชอบ adventure นะ
โอ้โห
อาจจะไม่ต้องแนะนำถ้าเห็นสภาพคงอยากจะมากันอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างคือเชฟที่นี่ทำกับข้าวอร่อยมากเนี่ยที่ทำให้กินเมื่อกี้มีแค่ข้าวข้าวต้มนะกับปลาท่องโกนะ แต่รู้สึกเหมือนแบบได้กินแบบของห้างเหลาอ่ะใช่กระเทียมเจียวแบบดี
เจียว
อ๋อโอเค
เจียว
เฮียในแถแนะที่ผม
ฐานะ
ฐานะเราก็สรุปแว่
ว้าพอแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
สรุปว่าควรมาอันนี้คือจุดโดดมากกว่าเมื่อกี้คือขึ้นมาอีกเมื่อกี้นี่คือขึ้นมาเหนื่อยแล้วอันนี้คือเหนื่อยกว่า
มันมีคนไม่มาเว้ยมันมีคนไม่ขึ้นมาเว้ยเดี๋ยวจะมาบวชที่นี่ รอมันตั้งหินก่อน
คือโกนผมรอเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่แค่ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละตอนนี้กระบาลเหลือครึ่งเดียวแล้ว <laughs> นรกแดกไปครึ่งนึงแล้วโอเคฝากฝากจุดชมวิวจุดภูตาถันตรงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเพราะว่ามันสวยจริงๆถ้ามาช่วงเวลาอย่างที่เรามาเนี่ยเราขึ้นมาประมาณหกโมงกว่า
หกโมงนี่คือเราอยู่บนยอดแล้วนะ
ๆใช่ใช่ใช่แล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยคุ้มว่ะควรมาแบบสวยทะเลหมอกนี่คือคือมันไม่ได้หมอกแบบหนาไม่เห็นอะไรเลยมันหมอกเห็นแบบเป็นภูเขาเป็นลูกๆลูกๆไปเลย
ขอแนะนำอีกหนึ่งอย่างฮะถ้าเวลาพวกมึงจะมานะฮะ
พวกคุณ
พวกพวกมึงจะมานะฮะอ่าใส่นันยางมานะครับผมไม่งั้นสภาพรองเท้าที่มึงรักจะเป็นประมาณนี้นะฮะ
อ๋อใช่อีกอีกอีกข้อหนึ่งคือ sneaker ทั้งหลายนะ เอาแบบอย่างที่บอกเอานันยางเอาเบเกอร์มาดีกว่าโอเค
ไหน
ซีเหรอซีมา
ดูดิเอ้าเจ้า
อันนี้พระใหม่พระใหม่
เจ้าอาวาสกำลังเดินขึ้นมานะฮะ
พระที่มาใหม่อย่าห้าวนะฮะระวังฝาบาทหล่นนะฮะ รีบขึ้นมาครับรีบขึ้นมา
พอแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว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 
มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
ณขณะนี้ณขณะนี้เขาวิ่งขึ้นมาแล้วเขาวิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาอีกสองร้อยเมตรอีกสองร้อยเมตรอีกสองร้อยเมตรอีกร้อยเมตรอีกร้อยเมตรอีกร้อยเมตร
โอ้